กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีทุกๆคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีอย่างหาที่สุดไม่ได้อีกแล้วนะครับผมที่ลุงนั้นจะมาเสียเพชรให้กับจี้ใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่าบ้านโล่ป้องกันเนื่องจากเหตุผลที่ลุงนั้นไม่ได้มีความสามารถในการป้องกัน debuff เลยนะครับผมหมัดนวมเพชรลุงก็ไม่มีจี้อื่นๆก็ไม่มีลุงก็เลยต้องจำเป็นต้องหาจี้นี้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คืออยากลองระบบสุ่มจี้แบบนี้ด้วยเพราะว่าจากที่อยู่ในความทรงจำของลุงนะครับผมลุงไม่เคยทำไออีเวนท์ที่ต้องซื้อแพ็คซูเปอร์เครื่องรางแบบนี้เนาะก็เลยอยากจะลองดูว่าเอ๊ะมันจะเสียสักเท่าไหร่กันไม่น่าเสียถึงมือหรอกมั้งเพราะว่าน่าจะมีอัตราการ drop GS ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมเอาเป็นว่าลุงต้องหาอะไรบ้างในอีเวนต์นี้นะครับผมลุงยังไม่ได้เปิดของดองแต่คิดว่าของดองไม่น่ามีอะไรนะครับผมก็เลยไม่เปิดเนาะก็เลยจะมา ใช้เพชรเปิดเลยนะครับผม นี่เห็นไหมมันออกแต่ซุปเปอร์เครื่องรางอะแล้วก็จี้บ้านโล่ป้องกันเนี้ยไม่มีจี้ธรรมดาเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้ไปเปิดแพ็คดองเนาะโอเค เราลองมาสุ่มกันสัก 2,000 ก่อนดีกว่าก็คือซื้อ2แพ็คนะครับผม อีเวนจี้เครื่องรางกดตรงนี้1แพ็คซื้อแพ็กเกจไปแล้วเรียบร้อยซื้ออีก1แพ็คนะครับผม 2,000 ดูซิว่าจะปิดเลยหรือเปล่า ได้ S4 อันเนี้ย เฮ้ยมันคุ้มนะ มันไม่คุ้มเหรอ มันไม่คุ้มกับการที่จะต้องเลื่อนลงไปกดข้างล่างตรงนี้นะครับผมมันไม่คุ้มตรงนี้ กดไปเลยครับ หรือว่าเราจะต้องซื้อเผื่อไว้เผื่อจี้ในอนาคต เราจะได้ทำไม <laughs> เราจะได้ไม่ต้องซื้อเพราะว่ามันเก็บได้ตั้ง25วันเนี่ย25หรือ29 29วันนะครับผม โอ้ยไม่มี GS เลยเหรอ ใจร้ายจัง อุ้ยได้ A บวกมาอันนึงด้วย โอ้โห ขวานเยอะเหมือนกันนะครับ ขวานเยอะแบบนี้น่าจามจังเลยอัดชิว โคลาจามครับ โอเค โอ้ยได้มาแล้วโอ้ไม่ใช่ <laughs> ตกใจนึกว่า GS โอเคได้ A บวกมา3อันนะครับผมแล้วก็ A เพียบเรามาดูกันดีกว่าว่าประมาณ 2,000 เพจค่ะลุงได้ไปกี่ S อ่ะได้มาอีก1 2ตอนนี้ได้มา 1S แล้วนะครับ อ๋อ 2,000 ได้มา 1S เหรอ ก็ดูเป็นเรทที่ปกติดีนะ 2,000 1S ถ้าเกิดว่าหา 5S ก็ 10,000 โอ้ โคตรแพงเลยไหนใครสปอยลุงบอกว่า 4,000 ปิด ไม่เห็นปิดเลยอุตส่าห์ทำนี่ก็คิดว่าจะเสียแค่ 4,000 นี่เนี่ย อ่ะสุ่มไปอีก2รอบ 4,000 นะ เพื่อปิดเผื่อได้ S ไง เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ดวงไม่ดีอะไรขนาดนั้นป่ะ เราดวงไม่ดีขนาดนั้นครับ คุณลุง ปุ๊บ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 โอ้ยมันเยอะกว่าเมื่อกี้อีกอ่ะ โอ้ยเสียงกดเพลินมาก โอเคมาถึงแล้วครับ กดครับ ไม่ได้เลยโอ้ยขวานเยอะจำนวนมาก ขวาน รู้สึกว่าจะได้ขวานเยอะกว่าเมื่อกี้หรือว่าเราจะปลดล็อกอ๋อไม่ได้ละ นึกว่า ได้ปลดล็อกเรทของเขาแล้วเฮ้ยเป็นใบ clover อะสี่แฉกด้วยS สักหนึ่งอันได้ไหมS สักหนึ่งอันได้ไหมบอกว่ามีอัตราการ drop ไม่ได้อีกแล้วครับ ไม่มีเลยอ่ะโอ้ย อีก 2,000 แล้วนะเนี่ยโอ้ยก็ยังดีที่ได้ พุ่มไม้มา โอเค รอบนี้เหมือนจะไม่เกลือเท่ารอบที่แล้วนะครับผมเพราะว่าได้พุ่มไม้มาเยอะ แลกไปเลยได้มา3แล้วเหรอ โอ้ยประมาณ 6,000 ก็คือได้อยู่นะ ได้อยู่แปลว่า ได้จี้ไง จึ๊บ น่าจะ อีก2นะอีก 2,000 เนาะ หรือว่าจะกดอีก 1,000 อ่ะลองกดอีก 1,000 เผื่อ S ออก จะได้ไม่ต้องเสีย900ไปฟรีๆนะครับผมแต่ปัญหาของลุงก็คือขี้เกียจลงไปข้างล่าง ทำไงดีเนี่ย มันก็ต้องทำอ่ะเนาะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ ไปเลยครับ อุ้ยเมื่อกี้แอบเห็นแพ็คของน้อง เพื่อนซีน้องดีดี้อ่ะเราลองเปิดกันไหม ทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนลุง โอเคไม่มีอะไรเลยนะครับผมได้มาเท่าไหร่3 4 5 A บวก2ตอนนี้ A บวกมี2อ่ะนะ ต้องคำนวณอย่างนี้เลยเหรอ A บวก2 A บวก2อยู่ครับผม A บวก อะ A บวก2อยู่ แต่อันเนี้ย A บวก3ละA บวก3อัน ก็ต้องหาอีกอันอยู่ดีครับไม่เสียเวลาจริง อ่ะเอามา จบ 6,000 แต่อาจจะต้องเสียอีก200อ่ะ เพราะว่าได้ไม่ครบ เอ๊ะเดี๋ยวนะเราหา S 2อันนี้บ่าเมื่อกี้เราเพิ่งได้ A บวก3อัน คุณพระคุณเจ้าช่วย โคตรเกลือ เมื่อกี้เปิดไป5แล้วเหรอเร็วจังเลยอ่ะ ไม่มีเลย 8,000 กับจี้บ้านป้องกัน คุ้มไหมเนี่ย คุ้มครับ มันก็ต้องคุ้มค่าอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าปิดจี้มา คุ้มแล้วนะ เสียงสูงใช่ โอเค ได้มาอีก4โอ้โห อย่างเกลือ เกลือสุดๆ เกลือมากๆ เกลือ อีกอันนึงก็ได้ วิธีทำมันน่ารำคาญ หรือว่าลุงที่เป็นตัวน่ารำคาญ ไม่เลย เห็นไหม ชื่อขึ้นแล้ว AlexSangฺ ได้จี้ไปแล้ว กดรับของมีค่าให้หมดมันจะเป็นไร ก็แค่นั้นนะลุง เอ้ย ง่ายกว่าที่คิดไปตั้งเยอะ จึ๊บ มาคิดได้ตอนสุดท้าย จึ๊บ ไม่มี A บวกไม่ออกเลยเหรอ จึ๊บ อ้อย เกลือ อ้อย เกลือไหมเนี่ย อ้อย เกลือครับผม เกลือจริงๆนะ ไม่น่าเสียเลย โอ้ย อีกเท่าไหร่เนี่ย อีกแค่10อันเองเหรอ ก็อีก1,000ใช่ไหม เสียไป 8,000 จริงๆด้วยกับจี้แค่นี้ คุ้มไหมเนี่ย ไหนแค่บอก 4,000 ปิดงอน งอนแล้ว กดรับของมีค่าทั้งหมด สูตรลับมันอยู่ที่กดรับของมีค่าทั้งหมดนะครับผม อย่าลืมเอาสูตรนี้มาใช้กันด้วย สูตรเกลือ ไม่ อันนี้ไม่เกลือ นี่เกลือ 8,000 คือว่าเกลือ โอเค ได้ต้นไม้มาละ เอ้า ครบแล้วนี่ ได้ต้นไม้แล้วนี่ ถี่อะต้นไม้ออกเยอะ เมื่อกี้ไม่ออกนะ เฮ้ย อ่ะ กดไป เรียบร้อยครับผม เราก็จะได้จี้บ้านโล่ป้องกันมาแล้วที่ไม่เอาจี้อื่นนะครับผม เพราะว่า มันไม่ใหม่ ลุงอยากได้จี้บ้านโล่ป้องกัน ลุงก็จะเลือกจี้บ้านโล่ป้องกันนะครับผม เนาะ โอเคดีลไหม โอเคดีลจบไปแล้วนะครับผมกับการทำอีเวนต์นี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆนะครับผม อย่างที่ใครหลายๆคนก็ต่างตาม ถามหานะว่าเอ้ยลุงได้สุ่มได้ตัวอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาเปิดให้ดูกันตรงนี้แหละ ชดเชย login 7 วันไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่จ้า ตัวละคร10สุดฮิต โอ้โอลิ ฮิตจริงด้วย โอเคเลือกมานะครับผม ตัวละครแพ็กกาสุดฮิต ไม่เห็นจะได้เลย ต้องเลื่อนลงไปเปิดเองอีกแล้ว ก็บ่ยั่นนะครับผมเราทำได้อยู่แล้วอเล็กแซงสุดเก่ง item block เทอร่าเทพอัคคี เฮ้ยจัดว่าเป็นตัวละครที่โหดนี่ แล้วก็ มีเมียน มีเมียนครบแล้ว4เวอร์ชัน โอ้พิงสเตล่า แค่นี้เหรอ หมดแล้วนะครับผมแต่ทุกคนล่ะได้แพ็กการ์ด S บวกของน้องเพื่อนดีดี้ตัวอะไรบ้างน้องชื่ออะไรอ่ะ เพื่อนดีดี้ เพื่อนดีดี้ พริวป่ะน้องพริวนะครับผมได้อะไรบ้างก็อย่าลืมมาแชร์กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะทำให้รู้ว่าอีเวนต์นี้ถ้ามันเกลือขนาดนี้ก็อย่าไปทำนะครับผมสำหรับ ในอนาคตถ้าเกิดว่าถ้ามันมีจี้ที่ดีกว่านี้ในอีเวนต์แบบนี้ ก็อย่าไปทำนะครับผมมันแพงเนาะ ไปละฝันดีนะครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ